สวัสดีค่ะ อยู่กับน้ำตาลที่ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้พามาชมยางรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ เบอร์ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก นะคะ มาแบ่งขาย หนึ่ง เส้นนะ ตัวนี้จะเป็นยางหลังรถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้ายันมาคูโบต้าใส่ได้หมดเลยและสินค้า หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด สนใจตัวนี้นะคะ โทรหาน้ำตาล หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยางเสียยางแตกเส้นเดียวรับน้องไปใช้งานได้เลยนะ ตัวนี้ยางยี่ห้อฮังอานะคะ ไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วนะ แต่ด้านนอกก็อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานทั่วๆไปนะคะ ให้ดูประมาณนี้เนาะขอคนรับได้ไม่ซีเรียสนะคะ น้องก็มีความเก่าเนาะอืมแต่ว่าไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วไปใช้งานได้เลยนะ ขอไปเอ่อขอปล่อยที่คู่ละ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆท่านใดที่สนใจก็โทรหาน้ำตาลได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือมารับเองกันที่หน้าร้านกันก็ได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ด้านในไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วนะคะ แต่ด้านนอกอาจมีร่องรอยตามการใช้งานทั่วๆไปนะ ขอคุณรับได้ไม่ซีเรียสนะคะ สองพันเก้าร้อย ค่ะ